ตอนนี้ก็อยู่ที่มิยาโทระนะครับปลาเพิ่งขึ้นจากบ่อดินมาเลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ ที่หน้า greenhouse นะครับ รถเพิ่งมาจอดเลยนะครับ เรามาถึงเวลาพอดีนะครับ ปลาบางส่วนก็ ถ้าพร้อมขายเขาก็จะเอาไปเข้า greenhouse ที่บ่อเลยนะครับ ก็คัดกันตั้งแต่อยู่หลังรถแบบนี้เลยนะครับสำหรับมิยาโทล่าเมื่อวานเราก็ได้ไป สี่ตัวนะครับ วันนี้ก็มาดูเพิ่มนะครับว่าเราจะได้อะไรไปเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่บ่อด้านในกันครับ ว่ามีอะไรให้เราบ้าง นี่ก็จะต้องฆ่าเชื้อก่อนนะครับ ด่างทับทิมก่อนเข้าไปใน greenhouse บ่อนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มนะครับ เพราะว่าเมื่อวานเรา เข้ามาดูบ่อพวกนี้แล้วนะครับ ที่เข้ามาเพิ่มก็น่าจะเป็นสามบ่อนี้นะครับ ที่เพิ่งจะเอามาลงบ่อดินนะครับเอ่อเพิ่งเอามาลงบ่อปูนนะครับ
Mount Miyatola.
นี่นะครับเพิ่งเอามาลง
Fukuda-san, I talk to Jay. Ah. Now, now me and Jay is driving to the all winter. Next season, me and Jay join together for the new dealer. Not good, Fukuda. I mean, I mean.
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่มิยาโทล่านะครับ มาจับฉลาก เลือกปลานะครับ ในมือนะครับก็จะมีไม้ให้จับนะครับ เจจับได้แล้วครับ จับได้เบอร์หนึ่งนะครับ ให้สิกี่ตัว
ตัวเดียว
ตัวเดียว
ก็วนๆรอบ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 จนกว่าไม่เอาอะไรอย่างนั้นอะ
อ่า ซันไซ
Get one fish.
ปลาซันไซ
Or can get one.
ราคารายตัวเหรอ
One per turn. Yeah.
ก็ชี้แล้วก็ถามราคาโอเคก็เอาไม่โอเคก็ทิ้งเดินมา
อืม ไม่ค่อย เห็นเลย
Jay, you're number one.
เออ
Wow, lucky นะ
number one
You is lucky.
<laughs> มีบ่อไหนบ้าง
ทุกบ่อ
ทุกบ่อยกเว้นข้างใน
นอกว่าบ่อสุดท้าย
อืม ทุกบ่อยกเว้น ข้างใน ดอยโชว่า ขอดูหลายๆบ่อก่อนแล้วกัน
Trois. Attends, mais parce que j'ai mal au ventre.
โจคู่เหรอ คุโจกุใช้ได้อยู่
กูจะกูเหรอ
อืม แต่คีบคีบยังไม่ไม่เท่าไหร่คีบไม่ใส่เท่าไหร่
I, I know the fight. <laughs> I have to look for the new one.
จริงๆน่าจะปิดปั๊มไม่ดูแล้วเนี่ยดูไม่ค่อยเห็นเลยตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศภายใน greenhouse นะครับหลังจากจับฉลากเรียบร้อยนะครับก็ จะให้ หนึ่งไม้นะครับมาเลือกปลาหนึ่งตัวนะครับแล้วก็แจ้งราคากันเลยนะครับ ถ้าหากว่าราคาไม่โอเคก็ผ่านนะครับให้ เบอร์ถัดไปได้เลือกปลาดูต่อนะครับ ทางไปโค่ยฟาร์มก็มีสนใจอยู่หนึ่งตัวนะครับแต่ว่าอาจจะ ขอลองคุยราคากันอีกนิดนึงนะครับ บ่อนี้ปลาค่อนข้างดีนะครับแต่ก็ราคาแรงหลายตัวมากๆนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่คิว เลขสี่นะครับ number four ฤดูกาลนี้ใส่ก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้นะครับ ก็ dealer จากต่างประเทศหรือรวมถึงประเทศไทยนะครับก็จะ เข้ามาที่ฟาร์มที่ญี่ปุ่นนะครับเพื่อมาคัดเลือกกันนะครับเพราะว่าปลามันเพิ่งขึ้นจากบ่อดินครับ อันนี้ก็คุยโอกาเนะกันอยู่นะครับ ไซส์ประมาณ หกสิบห้า หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ นะครับ ขอต่อรองราคากันนะ น่าจะตักขึ้นมาให้ดู
เขาบอกว่าอย่างนั้นไม่ได้เดี๋ยวคนอื่นชิงไป
นี่นะครับ ตัวที่กำลังตักมาเลยนะ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมถูกใจนะครับ โอกาเนะโอจิบะนะครับ น่าจะมี หกสิบห้า ตอนนี้ก็ให้สตาฟลองเช็คปลานะครับว่า หัวมันเอียงไหมนะครับ
ไม่มากแต่ว่าเอียง แล้วปลาก็นิ่งนะ
<laughs> สตาฟบอกว่านิดนึงครับเอียงนิดนึง เนี่ย แต่ถ้าดูถ้าดูว่าอย่างเงี้ยมันมันเอียงจริงนะมันมันเอียงจริง น่าจะต้องขอผ่านนะครับโอกาเนะโอจิบะเพราะว่า หัวมัน เอียงไปด้านด้านซ้ายนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าด้วย body นะครับถือว่า เป็นปลาที่น่ารักเลยนะครับ ไซส์อยู่ที่ประมาณหกสิบห้านะครับ ก็ได้เวลาพักเที่ยงแล้วครับตอนนี้ ที่ ญี่ปุ่นก็เที่ยงตรงพอดีเดี๋ยวเราไปหาทานข้าวกันดีกว่า ตอนนี้ก็อยู่ที่มาริเซนโคบายาชินะครับ ปลานิไซนะครับ มาริเซนโคบายาชิก็เด่นในเรื่องของชิโร่นะครับ ของผมเลี้ยงก็ได้เท่านี้ ของผมเลี้ยงก็ได้เท่านี้หน่อย ถามราคาหน่อย เท่าไหร่อ่ะพวกนี้ เท่าไหร่พวกคาวาริ
Same here. Here? Yeah. So same, so same, so one pieces so what so that. One pieces so what.
Thank you. จากมารุเซนโคบายาชินะครับ เป็นปลานิไซทั้งห้าตัวนะครับ คุณภาพถือว่าดีมากนะครับ เดี๋ยวเจอกันที่เมืองไทยครับ ขอบคุณครับ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศด้านหลังของโคบายาชินะครับ ก็จะมีปลาลูกค้าที่เลือกไว้แล้วนะครับ อยู่ด้านหลัง ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อดินนะครับ มีบ่อดินอยู่หลายบ่อเหมือนกันนะครับ ประมาณ หกถึงเจ็ด บ่อนะครับ ด้านหลัง ด้านหลังและด้านข้างของโคบายาชินะครับเราก็เสร็จภารกิจเรียบร้อยนะครับสำหรับโคบายาชินะครับ ได้ปลามาเรียบร้อยครับ เดี๋ยวก็จะไปฟาร์มถัดไปนะครับ เดี๋ยวไปติดตามกันครับว่าเราจะไปฟาร์มไหนต่อครับสำหรับโคบายาชิวันนี้ก็หมดแล้วนะครับวันนี้